ไม่อ่ะสิบ่บอกผู้ใดเลยว่าอินไปบวชแล้วก็สิบ่ให้ผู้บ่าวทางใดมาหาฮอดเฮือนอีกต่างหากสำบายใจได้
คือว่าอย่างซี่ คือว่าไม่อ่ะเห็นว่าอ้ายเนี่ย สิไปบวชหลายมื้อนะ ไม่ก็เลยให้อ้ายน่ะ มาขอตอกกับพุทธานะ
ไม่ว่าจังสั่นอีหลีติ
เออก็เว้าว่าซั่นเลย
เออไออิน เป็นอีหยังนี่ฮะนั่งด่าหมูดหมูอยู่อยู่ ควายออกลูกแฝดก็แทนที่สิดีใจมานั่งหน้าเศร้าเฮ็ดหยัง
ไว้ออกลูกแฝดนี่อ้ายมันก็ดีใจอยู่หั่นแหละ แต่เรื่องสิให้อ้ายไปบวชนี่ติโอ้ยมันโดนโพดใหม่
ไออินมันก็สิเป็นหยังล่ะเฮ้ยก็เฮาอ่ะไปบนไว้ว่าถ้าได้ลูกแฝดอ่ะก็สิไปบวชเด้
แต่ว่าอ้ายอ่ะย่านไหม
ย่านอีหยัง
ก็อ้ายย่านตอนที่อ้ายไปบวชนี่แหม อ้ายย่านผู้บ่าวอ่ะ มาจีบนะ
โอ้ยอิน ไออินคนเบิดหมู่บ้านนี่เขาก็ฮู้กันทั่วแล้วว่าไม่อ่ะมีผัวแล้ว
ไอ้ย่านพุทธานะ ไปยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ให้ผู้บ่าวบ้านอื่นนะแหม ย่านเขามาจีบพุทธาสะดอกได้เด็ดเนี่ย
โอ้ยเรื่องซ้ำนี้เองบ่เป็นหยังไออินไออินน่ะบ่ต้องห่วงเลยนะเรื่องพุทราเนี่ยไม่อ่ะสิบ่บอกผู้ใดเลยว่าอินไปบวชแล้วก็สิบ่ให้ผู้บ่าวทางใดมาหาฮอดเฮือนอีกต่างหากสบายใจได้ เออมามามาอินนะคะกินข้าวก่อนดีกว่ามาไม่เตรียมมาแล้ว เออ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอกอยู่ไสล่ะสิไปมัดกาน่ะ
ว่าแม่นอยู่เฮือนหัว
เออไออินถ้ากินข้าวเรียบร้อยแล้วอ่ะไออินกะไปถามเอากับผู้ซ่าเลยเด้ออยู่เฮือนน่ะ
อ๋อ ไปแล้วล่ะ
เอ้าบ่กินข้าวก่อนติ
โอ้บ่ เดี๋ยวก็มาผู้ใดจะกินตอนนี้ยังบ่หิวนะเดี๋ยวไม่เตรียมจัดไว้ท่าแล้วนะ
จ้า จ้า
เดี๋ยวอ้ายไปเอาแป๊บเดียว
สวัสดีจ้าน้องพุทธาคนงามไปกินก้อยขมแซ่บๆกับอ้ายบอ
โอ้น้องในฝันของอ้ายท่านนี่ ไปกินลาบกินก้อยน้ำอ้ายบ่
โอ้ยอ้ายเอาไว้มื้อหน้าเถอะน้องคาเวียกอยู่
อ้ายมีทั้งลาบทั้งก้อยดิ
เฮ้ย
โอ้ อุ้ย
นี่สมตัวมาเฮ็ดหยังอยู่เฮือนเฮานี่
มาชวนน้องพุทธาไป กินก้อย
กินก้อย น้องพุทธาบ่กินเนื้อ ไปนำบ่ได้ดอก
เดี๋ยว กูว่าเรารีบหนีเถอะบรรยากาศไม่ค่อยดีหรือเปล่า
เฮ้ย
ฮะ
นั่นมันในเฮือน ไปทางพี่
อ๋อ เออ ไปไปไป
พุทธา นี่เสื้อผ้าอ้ายตัวนี่ไม่อย่างนี่ฮะ
ก็เสื้อผ้าอ้ายนั่นแหละเอ้ยไม่อ่ะให้น้องอ่ะเตรียมไว้เห็นว่าอ้ายสิไปบวชตั้งหลายมื้อ อ้าว แล้วอ้ายน่ะมาอิหยังคือบ่ไปโลกการซอยเอ้ยไม่อยู่นาพุ่น
อ๋อคือว่าอย่างซี่ คือว่าไม่อ่ะเห็นว่าอ้ายเนี่ย สิไปบวชหลายมื้อนะ ไม่ก็เลยให้อ้ายน่ะ มาขอตอกกับพุทธานะ
เอ้ยไม่ว่าจังซั่นอีหลีติ
เออก็บอกว่าสั้นเลย
ตาลูตวนแท้เนาะ โอ้ย ไปไปไป ถ้าสั่นก็ไปตอกอยู่เหล่าไก่พุ่นไป
ไปเราไก่กันนะ
เอา ไปทางไหนกันเบิดล่ะนี่ พุซ่า ไอ้ยิน พุซ่า เอาไอ้ยินพุซ่า ไปเห็นอย่างในเหล่าไก่น่ะคือโดนแท้
อ๋อไอ้กับมาเอาไม้ตอกกับพุทธาไงเนาะ
ตอกอย่างในเหล่าไก่
ก็ให้ไอ้เขยตอกไงเออไหม
ตอกอีหยัง
ก็ตอก แบบนี้เด้เออไหม บ่แม่นติ
ไออิน มันคนละตอก
อย่าไม่ อย่าฟ้าไม่คือว่าไอ้แค่ขอตอกทางล่างเสื้อไหม
ไออินเจ้าสิหนีไปไสมื้อนี้ละเจ้าบ่ต้องไปบวชแล้ว
ทำไม ไอ้อิน
อย่า
ไป หยุดเดี๋ยวนี้
โอ้ย มือหน้าจะตอกไปหลายๆมัด เผื่อมีผู้บ่าวบ้านอื่นมาขอตอก